อันนี้นะครับเราก็เซ็ตชุดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับอันนี้ลูกค้าเอามาเช็คระบบ ไล่เบากับทางอู่นะครับก็จะมีพวกอุปกรณ์ให้ครบหมดเลยนะครับนี่ ก็จะเป็นพวกปะเกนพวกซินพวกลิงพวกอะไรนะครับ ก็คือชุดกำลงกำเลี้ยวก็ดูเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับโอลงโอลิงเรียบร้อยครับ ผมให้งานแล้วก็ อันนี้ลูกค้า เอามาทำหน้าแป้นล้อด้วยครับ ก็คือเปลี่ยนจากประกับเป็นหน้าแป้นแล้วนะครับนี่ครับพวกทรงซินแล้วดูเปลี่ยนเซ็ตให้หมดนะครับ แต่ของทั้งอู่นะครับคือหนึ่งเลย ลูกค้าถามมาเยอะทำไมพี่ไม่ยอมใส่ซิลกันฝุ่นตัวนี้ใช่ไหมครับนี่ครับ ที่อู่ทำนะครับจะเป็นแบบเอกลักษณ์เลยครับเพราะที่อู่ไม่ใส่ซีลกันฝุ่นให้ ถามว่าทำไมครับบางทีมันมีพวกเศษหญ้าเศษดินนะพวกเศษหญ้าเศษดินเศษฟางนะครับที่มันเข้าไปนะครับมันจะไม่ออกมันก็จะยัดยัดยัดเข้าไปเนี้ย แล้วก็เป็นที่มาของสาเหตุนะครับ น้ำมันรั่วออกเผาเพราะว่าเม็ดทรายเม็ดดินมันจะเข้าไปกับหญ้าด้วย เราก็เลยไม่ได้ใส่นะครับเพราะเราตอนรื้อเราสังเกตหลายคันเลยครับตอนที่รื้อออกมาตอนที่ดึงซีลกันฝุ่นออกมาข้างในไม่มีอะไรครับมีแต่ขี้หญ้าขี้ดินเต็มหมดมันก็พา ยัดยัดยัดเอาดินเข้าไปครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ลูกค้าก็อันนี้ลูกค้ามีชุดกันสับมาอยู่แล้วครับซื้อมาเป็นปีแต่ยังไม่ได้ใส่ ให้เราติดตั้งให้แล้วก็เพิ่มชุดบูทกับวินนะครับ นี่ครับก็นี่ครับหมุนคาเกียร์ไปเลย โนเบรก นี่ครับอยู่ปึ๊กครับนี่ นี่ครับ เบรกครับโอ้โห ตัดอยู่ปึ๊ก ขึ้นเกียร์
โคตรยาก อืม
นี่พร้อมส่งงานลูกค้าแล้วครับ นี่อยู่ปึ๊ก แล้วก็ชุดแต่ผงแต่พานเราจะตั้งให้ลูกค้าหมดเลยนะครับ ล็อกเบรกไว้นี่ครับ ล็อกไปงั้นนะ ถ้าลูกค้ารถมาทำที่อู่เราก็จะดูเซ็ตพวกระบบพวกนี้ให้ครบเลยนะครับ วิธีการตั้งสายพานนะครับรถทุกรุ่นเหมือนกันหมดนะครับอันนี้คือเหมือนเราก็ตั้งรถเกียร์นะครับสายพานต้องย่อนได้ แต่นี่ครับ มันต้องมีจังหวะฟรีของมันในตัว ถ้าไม่งั้นเราจะใส่เกียร์ไม่ได้เลยรถมันจะพร้อมเดินอย่างเดียว ขึ้นลอง ขึ้นมาอีกด้านมานี่ครับ
ไม่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้
แข็ง
นี่ครับ แต่อันนี้ลูกค้าเขาใส่ลอกใหญ่มานะครับที่อู่ก็มี ทางอู่ก็มีเหมือนกันนะครับ นี่ครับแต่อันนี้ลูกค้าใส่ลอกใหญ่มาแล้วครับช่วงสายพานท้องมันจะไม่ค่อยหักแต่ถ้าเป็นลอกเล็กมันก็ขึ้นได้ครับไม่ใช่ขึ้นไม่ได้แต่ช่วงสายพานนี่มันจะหักท้อง ที่อู่เราก็มีลอกเลยอันนี้ เอาติดติดไว้นะครับเผื่อลูกค้าถามนี่ครับ นี่ นี่ครับลอกใหญ่ พร้อมใช้งานน้ำหนักเบา ราคานี่นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมส่งนะครับ ถ้าลูกค้ามาติดหน้าอู่ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาท โอ้เดี๋ยวต้องอันนั้นตบ รถมันใกล้จะผ่านแล้วตบมา แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก นะครับ เก้า เจ็ด สอง สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง นะครับ หรือทักเข้ามาใน Facebook ก็ได้ครับ ช่างนันวันว่างๆหรืออีกเฟซหนึ่งครับ อันนั้นเฟซหลักผมนะครับ อนันต์วอเพชรนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ